สูง กราบถวายความเคารพ ไปยังพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการ ประธานดำเนินงานนมัสการรอยพระพุทธบาท กราบขอโอกาสไปยังคณะพระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอความเจริญสุขสวัสดีมายังคณะท่านสาธุชน ที่รักโดยทั่วกัน สำหรับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ที่เราท่านสาธุชนทั้งหลาย จะได้ร่วมกัน ในการประกอบพิธีบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นกรณีพิเศษ ในหนึ่งรอบวันจะมีการนำประกอบพิธีอย่างนี้สองช่วงเวลาด้วยกัน ก็คือช่วงภาคค่ำตอน 2 ทุ่ม และก็ช่วงภาคเช้าตอน 4:30 คณะท่านสาธุชนท่านใดที่มาประจวบกับช่วงเวลาอันเป็นอุดมมงคล และได้ร่วม